สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นณห้องประชุมหินหมากเป้ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตหนึ่ง โดยมีโรงเรียนเข้าร่วมงานปฐมนิเทศจำนวน สามสิบ โรงเรียนในจังหวัดหนองคาย โดยพิธีเปิดงานปฐมนิเทศและสัมมนาเชิงปฏิบัติการ โครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก นำโดยนายชัยยงคลังกลาง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตหนึ่ง เป็นประธานกล่าวเปิดงาน ส่วนนางสาวธัญชนกอินเสมียนศึกษานิเทศได้กล่าวรายงาน ทั้งนี้ทางเขตพื้นที่การศึกษาให้การสนับสนุนโครงการเป็นอย่างดี และกำชับให้โรงเรียนที่เข้าร่วมได้นำสื่อจากโครงการไปใช้ เพื่อเป็นประโยชน์แก่โรงเรียนและนักเรียนให้มากที่สุด จากนั้นเป็นการอบรมและสร้างความเข้าใจในโครงการ และหลักสูตรห้องเรียนต้นแบบให้กับผู้บริหารและคุณครูที่มาร่วมอบรมในครั้งนี้ ผ่านการนำเสนอ V-Star Innovation Concept ภาพรวมหลักสูตร นวัตกรรมการเรียนรู้ และกระบวนการพัฒนาผู้เรียน ผ่านสื่อสร้างสรรค์ เพื่อให้คุณครูและผู้เข้าอบรมได้นำไปประยุกต์ใช้ในสถานศึกษาของตนเองอย่างเป็นรูปธรรม โดยบรรยากาศตลอดงานเป็นไปด้วยความตั้งใจและมุ่งมั่น เห็นถึงความร่วมมือในการขับเคลื่อนและการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมในสถานศึกษา เพื่อปลูกฝังเยาวชนให้เป็นคนดี มีวินัย และเป็นต้นแบบที่ดีต่อไปในอนาคตค่ะ ก่อนที่คณะครูผู้ประสานงานโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกทุกท่าน จะได้รับสื่อสมุดบันทึกความดี ทรี ทู วัน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อนำไปฝึกฝนเยาวชนให้เป็นคนเก่งและดีที่โลกต้องการ